อยู่ได้จีโน่มีงนะเี๋ได้นเงี้ใช่เห็ดเนื้อเงี้เกิดคือคักได้ีิโอ้ดอกงนึงี่เห็ดผีบอ Bằng mi cả lốt này, bả đi, bản thì vững Đó. Ồ Ô Ồ Mi cả lốt này. Sổ ngồi luôn โอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในเสาร์มื้อนี้เนาะพี่น้องเนะาะกะมาพบมาพอ่อเนาะกับทางช่องเบลตาถือเก่าเส้นเคยพี่น้องเลยวันนี้กับโปรดโรรพลก็ฝนตกดีขนาดเมื่อนี้เนาะตกตั้งแต่สามสี่โมงเ้าพี่น้องเลยตอนนี้กับเจ็ดแปดโมงเนาะกําลังผ้ากําลังแจ้งกําลังเอื้อนมาาถัา่วน้ำเต็มให้เต็มคันพี่น้องเลยเนาะ อ,อีกจกัก๊กชิบกูมือก็ได้ดำเลยเนะาะทางมอตาเองก็ได้นะวัวก้าทิวานไว้ายนะิยาวเลยพี่น,อน้องเนาะได้นิ้วม,มือเลยได้พี่น้องเนาะอีกคิดชี่มาก,ก็ะวานพูใช้ก็ห้อยมันยาวแล้วก็ดำแล้วบาดเลยมีแต่พักบัวพักแพล่เลยพี่น้องเลยโอ้ยเนาะบวมน้ำเหลือยงบ่นอะไรพักบ,บัวเป็นราคาพี่น,อน้องเนาะนี่นี่แหละจัน บัตอายามตัวปลูกหรือบ่เป็นราคาผักก็ได้นี่พี่น้องเอ้ยอ่า FC เอิ้นแมงอย่งน้อนี่เนาะเอาเปาตาเอิ้นแมงมีแต่ยงน้อยนี่มักเอาขวดแก้วพี่น้องมาซบกบนี่ไปอ่าทิบเพราะว่ามันตอมนะตอมตาตอมยงพี่น้องเอ้ยว่าเนาะกีว่าฝนสิบ่เซาเลยพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็เอื้อนมาในแล้วบาดนี กี่วโอ้ยฝนบเบานี่ชิได้อ่าไปรับตนุ่มเพิ่นอยู่บ่เพี่ชันเพราะว่ามือนี้จิไปรับมานุ่มเพิ่นอีกจะได้พี่น้องเอ้ยมือนี้เนาะโอ้ยว่ามากระลังได้หอดบ่อสามมือสี่มือมาเห็นงานเลยเฮ้เนาะเอ้านี่กับฝนกระลังเศ้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะมาตาเองกัน หน้าท่านสวยหนะ้าท่านอาบพ,พี่น้องเลยแต่ว่ามาทางอัดคลิปก่อนเพ่นเนาะพอมีคลิปลงพอแม่พี่น้องคลิซีได้เบิงได้ชมตอนเศ้านะาจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีก็พอแม่พี่น้องเอฟซีแนเบิร์ดจุขุมสุขนพี่น้องเลยพอาอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนําเดอ้อพี่น้องเดอ้เอก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวตาบ้านเฮาที่เก่าพี่น้องเลยนี่ก็บ่าวนุ่มพ่นแซดมาครอบแต่เมื่อวานนี่พุ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะว่าออ่าย่าว่าซั่นว่าซีเด้อตะดองเด้อบ่ลชันอก็คือสิได้กลับแหละบ่ลชันอยู่บ่ได้แล้วเนาะกินฮอดเมียแล้วไงหอดเมีย แต่ทางใดเน,ะ,นะพี่น้องเราว่ามันมีหมู่อีกจักคนหนึ่งใครอยูล่ล่ะมีผู้ผสมปูนซอยแต่ว่าทางนี้ทางนั้นกับเมื่อเลยบอกเลยว่าเมื่ออันไทนยหน้าชื่อแต่ว่าถามแล้วแล้วก็กว,ว่านักเราบอกมีหมู่ผสมปูนซอยแต่ว่าถามไอพ่อเราขรอบเมื่อไถยหน้าชนะไอเขาแต่ว่าหอดยมไทยยา,ห,า,ยนาหน้าหรือห่อดยมไทยอะไรก็เมื่อไทยก็เมื่อพี่น้องเนาะ บัวตากว่าท no, ี่ว่าได้พี่น้องเนาะแต่งานกะหาหายแล้วแต่ว่าอยากเฮ็ดต่ออยากสู่โตกะเฮ็ดเนาะอยากเมื่อไท่นะกะเมื่อมีบัวตากว่าบัวได้ได้เนาะความตัดสินใจของพายของมันมีแต่ว่าแต่มันแดดทำเดือนแต่ก็บุญละคนครอบบุญอ่ะว่ายังคนเจ็บดีซะก่อนเนาะสิเมื่อกะเมื่อแบบใดเมื่อเลยบบหรือว่า เมื่อไถ่ายหน้าสิกลับลงมาวอเนาก็ให้บอกคนเจ็บดีแต่ว่าบอกกลับให้บอกคนเจ็บดีเพื่อนจังสิบริคองเนาะจังสิได้หาคนงานมาเปลี่ยนเท้าสินะหมดว่าโอ้บอกคนเราเมื่อไถ่ายให้ถ่ายหน้าเนาะถายหน้าแล้วแล้วสิกลับลงมาเด้อใ่แบบเมื่อวิดเพื่อนแล้วว่าบัมาเมยังบัดมันจะเป็นเพื่อนังคองเฮาเนาะเพื่อนจีคองเอาถ่าถ่าเท้าอะไรอะไรก็ได้เนาะ แต่ว่าเออสิบเลยมาเลยได้พ่อน่ะเออเห็ดน้าเห็นหน้าให้บอกคนตรงตรงรถเลยนะมันจังเราจะได้หาผู้ไม่้ก็ว่าเบลเนาะเราะเราได้เบลพ่อโดยสบายดีพอนุ่มได้ไลยอันไอพ่อพูนไปหาเจ้าอลไรบ่ก็แต่ว่าครอบพ่อนาเพิ่นกาให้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 โบอัน แจ้งแจ้งเด้อให้เ่าคักคากได้เนาะคอกเมื่อแบบใดแบบแบบใดเป็นจ้สิบริคองเป็นจ้สิเพราะว่าตัวคนได้เมื่อไถนาคืาเมื่อไถน้าสินะแต่เมื่อไถนาก็บอกเพื่องดีไปโลดเป็นสรงข้อความเสียงมาหยอกมาวอามามาคอบอยู่วันนี้มาสองโมงนี่แหละพอตาหยอดเข่าอยู่วัน <laughs> đó vô đây nên nghe cái xe soi ngày nó lời mưa thầy nào bỏ ra đây không? chị Tay hấp đó gì? tham tham bưng know, nó nó đây bà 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 านายจะมื้อนี้เปเิดเบรลมิดงานหมดเลยเปิดเหตุงานเ,นเานลยบอยี่เป็นนางอาเฮานี่ก็โอ้ยอันนายเอ้ยอ,อันลานหรือว่าลูกน,อน้องเนาะอาว่าจังได้แถวเอิอนน,น้ำในแดดกับว่าไปแล้วเออนายเอ้ยลูกเมือ่อ ใส่หุดนนายหุดนหน้าเพื่อนคนเด้อใส่หุ่นายหุดหุนหน้าแล้วสิกลับมากระบอกเพื่อนเรือเห็ดนายเห็ดหน้าหรือว่าใดกระบอกเพื่อนเห็ดนะบอกเพื่อนความจริงก็ได้มันจังสบายทีนะมันมีนสบาเชียงเฮาอยู่ได้ก็อยู่อยู่ก็ได้ก็คือเพิ่นว่านะมันห้ามกันบ่ได้เลยของมือสี่แต่ว่าถาว่าเออเนาะงานงานมันกับไปนักนาจะฮัทยังไะ เมื่อถ่ยให้ถ่ยนาแล้วจะแบจะกลับมาจะก็บอกเพิ่นแล้วก็สูดเอาอดเอาแล้วเนาะพี่เนาะเอฟซีเพิ่นก็ให้กำลังใจลายอยู่ได้สูดเด้อพักหลับเออเช่นบอลนุ่มสู้ๆเช่นบางคนก้าวสู้ๆเช่นเฮ็ดให้ผู้ที่เคยว่าเจ้าเห็นรถด้วยเ่นเนาะเฮ็ดในก็เจ้าเห็นได้บอลนุ่มเลย เ่สียใจได้เพิ่นเป็นกําลังใจเจ้าได้นี่เนาะเจ้าถอดกลางรับบ่ได้เด้ถอยถอยถยตอนนี้บ่ได้เด้เนาะชูอย่างเดียวอแต่ว่าถ่ายหน้าก็ทําถ่ายหุดแล้วก็ถ่ายฮอดบ่อัน3-4มื้อหน้าคือว่าบ่หลายปานดตัวซี่ให้เบิ่งซื่อว่าตามๆก็ลงันหน่อยนึงพี่น้องเนาะแว่าจังได๋าตาฮู้อยูบ่ Bữa bên này chỉ bỏ cái này đó Bên này chỉ bỏ cái này lại Bật Bên thú Thả ám bực Thu lời sạp bỏ ra cái chắc kỳ nhạc kiểu Thường nghe coi coi khó thì, không, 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 không. Đặt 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 thì được. cái nhắn này Rồi Đấy Hù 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 đi hoo hoo phần hoo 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 à phần nào phần chỉ mưa hoo na con hoo hoo à, à hoo à, à. bà hoo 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 đấy hoo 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 anh hoo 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 bà hoo ต oh ั้งใจหาเงินนคทำกับเฮดฟอทั้งนั้นเพื่อนกับบริเคนิ่งอย่างที่ว่าอยู่ได้อดกูได้แต่ก็คอยกับบัวว่านะงอฮีดีได้คอยกับบัวเมนที่อาบังคับให้ได้วะเออคอยล้มกันนแน่มียงก็คอยล้มกันอย่างเมื่อืม เรามเรามมีมูแน่กับอถ่ไทยนาแน่เอาบริเวณจะทุบป้ะะอยันยันทั้งเมร่าเด้เยันยันทั้งนั้นกับผมมีคนไายนาที่นะ เออเออเออยันยันยันแมนนีดอกยันทั้งนั้นเราก็บ่มีคนเด้อืออืออือเอาโอเคยันยันว่าโปรโลโปรเลเมื่อวันจ้ากี่ดวงวในไหอ่าอ่าอ่าโอเคโอเคอะเนาะไปดอกกว่าได้นินเราสอดอยู่ข้างอยู่ว่าทั้ง่อแม่เราก็บ่มันบ่มีคนที่นะกระนุ่มเราอยู่ ก็น้องชายคือว่าไปซูเมียบ่ประพถากระเถาะอลไรว่าแม่แม่กระเถาะเนาะอ้าวเห็นไอ้่นฉันนอ่มทีแน่ๆก็ลมก็พหน้าเพิ่นให้มันละเอียดแหละเนาะจำว่าสิเมื่อเห็นน้าเลยก็บอกว่าเมื่อเลยเนาะจำว่าสิเมื่อไทร่น้าจากทิดหนึ่งเรือจากนี้ก็บอกเพิ่นทินะคนเท้องฉีบด้คล้องกันเด้เนาะเพราะว่าเวียกงานเนาะอ่าเฮาออกแล้วเพิ่นก็ต้องหาผู้ใหม่เด้วยน้องเนาะ เครื่องกับคนต้องทำวั uh. okay, okay. นไปเป็นหักลืมอู้โอ้ยรอทำเรื่องอะเก๊เก๊พับรถเดียวและมันไปเลินจั้งน้อยวันเดียวหน้าแบบอย่างเดียวไปชูเอาอ่ามเราไม่รถโดยสารเราก็บเจ้ามันมันมันโมเมน์อยู่คิวสช่ไเจ้าอยู่ตลาดโอ้หรถ แต่น่ากุจอกุจานพออยู่หันไม่เป็นมันเป็นกต,ตัวกลางทางบางทางโค้งเนาะมันบ่คอยมีรถโดยสารแบบนี่เราบ่บคืออยู่ไทยได้พี่้องเนาะอยู่ไทยแหละมันสิง,งเนี่จังหน่อยมันมีม,นมีป้ายเนาะมีป้ายมีอย่างเรือว่ารถุกสายทางพุทธิแลนตลอดแล้วในรถโดยสารอย่างเงียงหน่อยในนึงทนะี่เรนะาเนาะอยู่ไทย xeo taxi cả lái, u lão này cả taxi cả, đeo miếng đã, miếng đã, phải, phải có cần thô xăng, thô đây, có, nó bộc khoai kiểu Lan, toàn Oh, ok ok, có người đến, có người đến. Nào, bây giờ sẽ song phấn cả con, chỉ đâu thôi. Nha, ô, nha, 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 คนตกบัดดียางเสียยางดีเท่ก็ได้หดแต่ว่าเน่ามัเพืองนี่ก็เริ่มได้ได้พี่น้องเนาะใส่ดอกได้เลยนี่ได้กินแน่นอนพี่นี่เนาะอ่าเริ่มออกดอกออกยางละอ่ะมันเขาซื้อเขาซื้อเบี้ยมันที่เขาเจ้ากล้าเด้กเจ้ากล้างาเออเอออ่าเปุ่น hơn, à, à. bừng, cày nhau, cày học ca ở đây nhiều mưa người đấy thì nó อึกฟูยเฮนี่ก็โอ้ยเขียวอึข้ขคืนนี่ก็ดได้ดำเลยพี่น้องเบิ้งอลไรขึ้นก่อนโอ้ดูนี่อืมอืมเบิ้งข้าแอะไนี่ mời mm. lại đi lại thế gì hết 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 สอนสอนด้ n นหนามาเ n ยพี่น้องโอ้ยเด็ดดับหอบที่เตียมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดฉีมาดับหน้าซอยปีนีผู้ใดฉีมาับนาซอยเตี้ยมได้ก็จางเลพี่น้องมึเงอ้ เบลกกักอื้ือื้เบิเนาะสิเดไล่เป็นหลับก,กันยังทางกองเลยกันทัน้งองเลยนะจัพอบอตาได้ยินเสียงกรตอกกระตอก,กตอยู่จัพ่อจังมันกระตอกกระตอกจะเช่าไข่มันมันตกกิ่งมาจัพอ่อจังกระตอกกระตอกจะเช่า โอ้เห็ดนัย่งนี่เกิดคือคักได้ดิโอ้ดอกไงนึงนี่เอ็ดฟียร์เบอร์มังมีก็บรดนี่บาทนี่บ v ữ ง g ก็โอ้นี่กับรดนี่สองน่วยเลยอุ้ยโอ้โหใส่ิ่งนี่ Nào rồi uhm. Bây giờ ăn mừng Xúc lý Bà thật Lạc lộn rồi Em không đâu mà mấy cái khổng bớt Mấy cái khổng mình không thấu đâu, mấy nóng rồi, tìm xa lái gì đây thì nó đâu ừ, mà thẩu rồi mình mi này cho xẹp xẹp nó có chiều nó có chiều con ma, để bạn vào trời thôi nó tít chưa Đi. à, nó sẽ lại để park nghe phi <laughs> long nó lượn khâu lượn khâu ôi nó bota nay này các sĩ ở tận nôm, nó khử con phi long đây, à nó, hạp nam, hạp chỉ phải... Chùa, nó, nó à, hay, à lật lật lao nó, chú công dù có đại này, nghe thấy thấy na con. ยาเียวนะฮามนี่เต็งได้น้อไว้่โอเคจะไปลองกันไปเค่ะเออตัวจบคลิปก่อนเนาะเอาไว้พบกับพ่อกรานในคลิปต่อไปเด้อนะครับคำว่าคำจาได้โอ้มือมือหูกับขอโทษขออไปไม่ได้ขอกลาบฟังมา バイバーイ。Bye bye. Bye bye.